ในวันนี้ผมจะมารีวิว Allbit Trade อีกหนึ่งในแพลตฟอร์มสร้างกำไรที่จ่ายผลตอบแทนได้ยาวแบบ Forever Plan มาฟังรายละเอียดด้วยกันได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ 1 กันยายน ปี 2020 ครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแพลตฟอร์มสร้างกำไรสาย HYIP อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Allbit Trade นะครับ เนื่องจากเพื่อนหลายคนนะครับ ก็มาสอบถามผมนะครับ แล้วก็อยากจะได้แพลตฟอร์มที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่เป็น passive income ได้แบบยาวๆนะครับ ก็คือใส่เงินไปครั้งเดียวนะครับ แล้วได้ดอกผลไปเรื่อยๆนะครับ แบบไร้เทอมนะครับ พอจะมีบ้างหรือไม่นะครับ เพราะว่าถูกอกถูกใจกับแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า LoanTek นะครับ ก็อยากได้ลักษณะนี้อีกนะครับ ผมเองก็จัดหามาให้เพื่อนๆตามคำเรียกร้องนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ครับ Allbit Trade นะครับ ผลตอบแทนก็จะเป็น forever plan นะครับ ซึ่งจ่ายแบบไร้เทอมนั่นเองนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะมาลงรายละเอียดต่างๆนะครับ ไปดูข้อมูลบน HYIP Monitor สักครู่นะครับ ถ้าดูจาก HYIP Log เนี่ยจะเห็นว่า Allbit Trade เนี่ยเขาออนไลน์แล้วก็จ่ายผลตอบแทนมาแล้ว 91 วันนะครับ ซึ่งในที่นี้นะถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ เพราะว่านักลงทุนที่เข้ามาเล่นเนี่ยก็อยู่จำนวนน้อยรายนะครับ และรวมทั้งแอดมินเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้โปรโมทหรือทำการตลาดอะไรมากมายนักนะครับ ตอนนี้มี HYIP Monitor เนี่ยมารายงานสถานะอยู่จำนวน 10 ตัวด้วยกันนะครับ รายงานสถานะว่าจ่ายผลตอบแทนตามปกตินะครับสำหรับเว็บไซต์บล็อกเกอร์ที่มาเขียนรีวิวให้กับ Allbit Trade ในตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ 7 แห่งด้วยกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอนิเตอร์จากเวียดนามนะครับ แล้วก็รัสเซียมาเขียนรีวิวให้นะครับ แล้วก็มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนเรื่อยๆนะครับ ในตอนนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าน้อยรายนะครับ สำหรับใน Money Maker Group นะครับ ก็มีนักลงทุนเอา Payment Proof หรือหลักฐานการจ่ายเงินเวลาถอนนะครับที่ได้รับจริงนะครับ มาโพสต์กันแล้วนะครับ ซึ่งก็จ่ายจริงตามปกตินะครับ ล่าสุดที่โพสต์ไว้นะก็คือวันนี้ในช่วง 8 โมงเช้านะครับ สำหรับธีมการสร้างกำไรของ Allbit Trade นั้นนะครับเขาก็เป็นบริษัทจดทะเบียนสัญชาติอังกฤษนะครับ โดยเขาจะมีทีมงานเทรดเดอร์มืออาชีพนะครับที่คร่ำหวอดในวงการ crypto currency เทรดสร้างกำไรบนตลาดให้กับพอร์ตการลงทุนของลูกค้านะครับสำหรับหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับเขาก็ออกแบบมาได้สวยงามและก็เรียบหรูดีนะครับ โดยโทนสีที่ใช้เนี่ยก็จะใช้สีขาวตัดกับสีส้มนะครับ ดูแล้วสบายตาดีครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นรูปธงชาตินะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้เนี่ยก็จะมีแปลออกมาเป็นภาษาต่างๆ มากมายนะครับ ประมาณ 10 ภาษาด้วยกันนะครับ ซึ่งที่เพื่อนเห็นขณะนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สามารถกดดูภาษาอื่นได้นะครับ รวมไปถึงภาษาไทยด้วยนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมชอบดูภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าภาษาจะตรงมากที่สุดนะครับ คราวนี้ในหน้าแรกตรงนี้เพื่อนจะเห็นลิงก์นะครับที่เชื่อมต่อไปยังช่องทางติดต่อต่างๆ มากมายนะครับ โดย Allbit Trade เนี่ยเขาก็จะมี YouTube Channel เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีวิดีโอรีวิวนะครับ มาโพสต์อยู่หลายวิดีโอด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะมาจากนักลงทุนต่างประเทศนะครับ มาโพสต์กันนะครับ และดูจากระยะเวลาการโพสต์เนี่ยก็คือประมาณ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า Allbit Trade เนี่ยเขาก็เพิ่งเริ่มต้นทำการตลาดนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นอยู่ครับ ต่อไปเรามาดูผลตอบแทนจากการลงทุนของเขากันดีกว่านะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะมีอยู่แผนเดียวนะครับ ก็คือ 3.3% ต่อวันนะครับ จ่ายทุกวันไปเรื่อยๆ แบบไร้เทอมนะครับ หรือที่เรียกกันว่า forever plan นั่นเองนะครับ ก็จะได้ 3.3% ยาวๆไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆถอนผลตอบแทนออกมาทุกวันนะครับ 3.3%ตรงนี้จะทำให้เพื่อนๆไปถึงจุด break even point หรือจุดคุ้มทุนได้ภายใน 30 วันครับ เพราะว่าผ่านไป 30 วันจะถอนเงินออกมาได้ประมาณ 99.9%นั่นเองนะครับ หลังจากวันที่ 30 เพื่อนๆก็จะได้เก็บกำไรยาวนานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะจ่ายไปให้ตลอดเลย จนกว่าเขาจะจ่ายไม่ได้นั่นเองนะครับคำว่า forever ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าตลอดกาลขนาดนั้นนะครับ ก็คือเว็บไซต์เขาอยู่ได้กี่วันกี่เดือนนะครับ อยู่ได้นานแค่ไหนเราก็จะเก็บเกี่ยวผลตอบแทนไปได้นานเท่านั้นนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือถอนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ การลงทุนเนี่ยก็จะรองรับหลายช่องทางนะครับ ซึ่งก็จะมี crypto currency อยู่ 4 สกุลด้วยกันนะครับ มี Bitcoin Litecoin Ethereum Dogecoin นะครับ ซึ่งผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ crypto currency นั้นนะครับ จะเป็นการลงทุนใน rate fix crypto นะครับ ซึ่งจะระบุเป็นจำนวนคริปโตตรงๆนะครับ ซึ่งผมชอบครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย crypto currency bitcoin ต่างๆกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่อยากจะสูญเสียจำนวนคริปโตไปเพื่อไปแลกเป็นดอลลาร์นะครับ ซึ่งการลงทุนแบบ fixed rate นั้นนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากเลยทีเดียวนะครับคราวนี้การลงทุนขั้นต่ำนะครับ ถ้าเป็น bitcoin เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ 0.005 bitcoin ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น Ethereum จะเริ่มต้นที่ 0.3 ถ้าเป็น Litecoin เริ่มต้นที่ 0.6 นะครับ ส่วน Dogecoin ลงทุนเริ่มต้นที่ 4,200 Dogecoin และที่นี่ก็ยังรับช่องทางที่เป็น Visa Mastercard ด้วยนะครับ จะลงทุนเป็นสกุลรูเบิลนะครับที่เป็นเงินของรัสเซียนะครับ แล้วก็ส่วนช่องทาง US ดอลลาร์เนี่ยที่นี่จะรองรับธนาคารออนไลน์ 2 แห่งครับ ซึ่งได้แก่ Perfect Money และ Payeer ซึ่งผมแนะนำนะครับเป็นช่องทางที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าดอลลาร์นั้นนะครับลงทุนเริ่มต้นเพียง 10 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ถ้าใครที่มีทุนน้อยนะครับ แนะนำนะครับมาเริ่มต้นลงทุนเป็น Perfect Money Payeer น่าจะเหมาะที่สุดนะครับ ส่วนใครถ้าจะใช้ crypto currency อาจจะต้องลงทุนเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยการถอนขั้นต่ำถือว่าแพงเลยทีเดียวนะครับ มาดูรายละเอียดกันในหน้า FAQ สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นการถอนขั้นต่ำของที่นี่เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้คริปโตลงทุนนะครับ bitcoin นะครับถอนขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 500,000 ซาโตชิครับหรือ 0.005 และถ้า Ethereum ก็คือ 0.3 นะครับ ถ้าเป็น Litecoin ก็ 0.6 ครับ ส่วนถ้าเป็นรูเบิลนะครับ เริ่มต้นที่ 2,500 รูเบิล ถ้าเป็น Dogecoin เหรียญหมานะครับ 500 Dogecoin ขึ้นไป ส่วน US ดอลลาร์นะครับ Perfect Money Payeer ถอนขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 1 ดอลลาร์ครับ คราวนี้จะเห็นว่าถ้าในเพื่อนจะใช้ Bitcoin ในการลงทุนนะครับ แล้วถอนขั้นต่ำคือ 0.005 เนี่ยคิดเป็นมูลค่าคือ 60 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ให้เพื่อนจำเป็นจะต้องลงทุนเป็น bitcoin นะครับ อย่างน้อย 0.16 bitcoin ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถถอนขั้นต่ำได้ทุกวันนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้อาจจะเหมาะกับคนที่ทุนเยอะๆนะครับ ถ้าจะใช้คริปโตลงทุนนะครับ เพราะว่าเขาจะมีต้นทุนเรื่องค่า network fee ค่อนข้างสูง เขาก็เลยจะกำหนดให้คริปโตเนี่ยถอนขั้นต่ำค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ส่วนถ้าใครนะครับมีทุนน้อยและต้องการจะถอนได้คล่องตัวนะครับ แนะนำให้ใช้เงิน fiat ลงทุนนะครับ ถ้าเป็น US ดอลลาร์ Perfect Money เนี่ยถอนขั้นต่ำเพียง 1 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนต้องการจะลงทุนแล้วสามารถถอนเงินได้ทุกวันพอดีพอดีนะครับ แนะนำลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ 31 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ถ้าใช้ดอลลาร์ลงทุนนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เพื่อนๆสามารถเล่นกันได้แบบสบายใจเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นที่นี่นะครับถ้าจะใช้คริปโตลงทุนเนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะๆนะครับ ถึงจะถอนได้คล่องตัวนะครับ ผมแนะนำว่าใช้เป็นดอลลาร์น่าจะดีที่สุดนะครับ คราวนี้การ process ตอนถอนของที่นี่นะครับเขาจะจ่ายแบบ instant payment ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการจ่ายแบบความเร็วแสงนะครับ ได้รับเงินทันทีหลังกดถอนเงินนะครับ ในทุกๆช่องทางนะครับ ส่วนการถอนด้วย crypto currency นะครับ ก็จะต้องใช้เวลาในการจ่ายเนี่ยประมาณ 3 confirmation นะครับ ดังนั้นเพื่อนอาจจะใช้เวลาในการรอประมาณ 20 นาที จนถึงหลาย ๆ ชั่วโมงนะครับ กว่าจะเห็นยอดเงินจ่ายเข้ามาในบัญชีของเรานะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าการ process ตอนถอนของที่นี่จ่ายรวดเร็วมากครับ สำหรับแผนการลงทุนของที่นี่นะครับ ทางแอดมินเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาหรือ develop เพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับให้จ่ายผลตอบแทนได้สูงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นนะครับในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมีแผนการลงทุนอย่างเงี้ยครับ 3.5% forever plan นะครับตามเข้ามาทีหลัง ก็อาจจะลงทุนเริ่มต้นสูงหน่อยนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะมี 4%ด้วยนะครับอะไรแบบนี้นะครับซึ่งทางแอดมินเนี่ยเขาก็จะค่อยๆ develop เพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับซึ่งโอเคก็ถือว่าแพลตฟอร์มเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการหรือพัฒนานะครับและในอนาคตเนี่ยก็คาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นโอกาสให้เราเข้ามาสร้างกำไรได้ดีอยู่นะครับคราวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมของ Allbit Trade ตัวนี้นะครับก็เริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับโดยเลื่อนไปที่ใต้วิดีโอผมจะมีลิงก์ที่เตรียมไว้ให้นะครับกดคลิกไปที่ลิงก์นั้นได้เลยนะครับก็จะมาที่หน้าแรกของเว็บไซต์แบบนี้นะครับเริ่มต้นสมัครนะครับก็ให้กดคลิกที่ปุ่ม Sign up สีส้มที่อยู่ด้านบนของเว็บไซต์ครับ การสมัครก็ง่ายมากนะครับ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ username ก็เป็นชื่อผู้ใช้นะครับกำหนดขึ้นมาได้เองเลยนะครับ ที่ไม่ซ้ำกับใครครับ ส่วน password กับ repeat password ให้กรอกรหัสผ่าน 2 ครั้งให้ตรงกันนะครับ อีเมลกับ repeat email ก็เช่นกันนะครับ กรอกอีเมลที่ไว้ติดต่อกับทางบริษัทครับ แนะนำให้เป็น Gmail นะครับ กรอก 2 ครั้งให้เหมือนกันนะครับ แล้วตรง tick box ตรงนี้ก็ให้มีเครื่องหมายถูกด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็กดคลิกไปที่ปุ่ม sign up สีส้มครับ การสมัครก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าการใช้งานหลักหรือที่เรียกว่าหน้าแดชบอร์ดแล้วนะครับสำหรับแพลตฟอร์มนี้นะครับมีความน่าสนใจนะครับก็คือหน้าแดชบอร์ดของเขาเนี่ยเขาจะแยกกันออกไปนะครับในแต่ละสกุลเงินด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าแดชบอร์ดของ Bitcoin นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ Bitcoin ลงทุนนะครับหน้านี้ก็เลยขึ้นเป็น0 Bitcoin นะครับคราวนี้ด้านบนนะครับจะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะไปที่หน้าไหนก็ได้นะครับอย่างเช่นจะเป็นหน้าแดชบอร์ดของ Ethereum หน้าแดชบอร์ดของ Litecoin รวมไปถึงหน้าของ US Dollar นะครับซึ่งเขาจะแยกให้นะครับตามสกุลคริปโตหรือว่าช่องทางที่เราลงทุนนั่นเองนะครับคราวนี้เมนูการใช้งานก็จะอยู่ทางซ้ายมือทั้งหมดเลยนะครับใช้งานง่ายนะครับ Cabinet ตรงนี้ก็คือปุ่มที่มาที่หน้าแดชบอร์ดนะครับส่วน Create a Deposit คือปุ่มฝากเงินครับ Reinvest เนี่ยคือปุ่มที่ลงทุนซ้ำเข้าไปนะครับโดยใช้ผลตอบแทนรายวันที่ได้รับกดลงทุนไปใหม่นะครับจะเรียกว่า Reinvest นะครับส่วน Active Deposit เนี่ยจะเป็นหน้าที่ไว้สำหรับดูยอดลงทุนของเรานะครับแล้วก็ Withdraw คือปุ่มถอนเงินนะครับส่วนรายละเอียดข้างล่างนะครับ Withdraw History Transaction History ตรงนี้ก็จะไปดูประวัติการฝากการถอนย้อนหลังนะครับคราวนี้นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าผมจะมาแนะนำนะครับผมเองก็ต้องลงทุนให้เพื่อนดูก่อนเสมอนะครับแล้วเนี่ยก็คือยอดลงทุนของผมนะครับมาที่หน้า Active Deposit นะครับยอดเงินลงทุนของผมเนี่ยเท่ากับ 1,000 ดอลลาร์นะครับลงทุนไปแล้วนะครับโดยใช้ Perfect Money ผมก็จะได้รับผลตอบแทนนะครับในอัตราวันละ 3.3% ซึ่งเขาจะจ่ายเข้ามาเนี่ยทุกๆ 24 ชั่วโมงนะครับผมก็จะได้ enjoy กับผลตอบแทนแบบนี้ยาวนานเรื่อยๆนะครับคราวนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะส่งเงินเข้ามาลงทุนนะครับผมก็ต้องขอแจ้งเตือนก่อนเลยนะครับว่าการลงทุนในเว็บไซต์ HYIP เนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆมีโอกาสที่จะสูญเสียเงินลงทุนได้เช่นกันนะครับถ้าเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยเขาปิดเว็บไซต์ก่อนนะครับซึ่งเราก็ไม่ทราบนะครับว่าเมื่อไหร่นะครับคราวนี้ก่อนอื่นนะครับที่เราจะลงทุนนะครับผมก็จะแนะนำให้ไปตั้งค่าเลขที่กระเป๋ารับเงินตอนถอนให้เรียบร้อยก่อนนะครับโดยให้เลื่อนลงมาตรงเมนูข้างล่างตรงนี้นะครับปุ่ม setting นะครับกดคลิกเข้าไปเนี่ยก็ให้ไปใส่เลขที่กระเป๋าได้เลยนะครับอย่างถ้าเป็นดอลลาร์เนี่ยก็จะมี Perfect Money กับ Payeer นะครับส่วนถ้าเพื่อนๆต้องการลงทุนด้วย crypto currency สกุลอื่นๆนะครับก็ขอให้ไปกดคลิกด้านบนนะครับเป็นช่องทางของแดชบอร์ดหน้าอื่นๆนะครับแล้วก็มาที่ setting มาแก้ไขเลขที่กระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม save ได้เลยนะครับคราวนี้สำหรับการส่งเงินเข้ามาลงทุนนะครับก็ให้มาตรงคำสั่ง create a deposit ปุ่มนี้นะครับกดคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ระบุยอดเงินที่เราต้องการลงทุนนะครับในหน่วยของคริปโตนั้นๆนะครับหรือในหน่วยของดอลลาร์นะครับแล้วแต่ช่องทางที่เราเลือกครับเช่นเราลงทุน 1,000 ดอลลาร์ก็ใส่ 1,000 ดอลลาร์แบบนี้นะครับแล้วก็มาเลือกช่องทางลงทุนครับว่าต้องการใช้ Perfect Money หรือ Payeer นะครับพอเลือกแล้วนะครับก็กดปุ่ม Submit เท่านั้นเองครับ แล้วก็กด Make a Deposit เขาก็จะ redirect ไปที่หน้าชำระเงินของ Perfect Money นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็กด Make Payment แล้วก็กรอกรายละเอียด ID สมาชิกรหัสผ่านหมายเลขทัวริงให้เรียบร้อยนะครับ ไปชำระเงินด้านในนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆชำระเงินเองเป็นอยู่แล้วครับ กลับออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการชำระเงินเป็นช่องทางอื่นนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเพื่อนต้องการใช้ bitcoin ลงทุนนะครับ ก็ให้มาที่แดชบอร์ด bitcoin ทางด้านบนนะครับ โดยกดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่หน้า Create a Deposit นะครับ แล้วก็มาระบุยอดเงินลงทุนในจำนวนหน่วยของ bitcoin นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนลงทุนด้วย crypto currency ชนิดอื่นๆเนี่ย ก็ให้ระบุยอดเงินในหน่วยของคริปโตนั้นๆครับ อย่างเช่นถ้า bitcoin นะครับ สมมติว่าต้องการลงทุนสัก 0.2 bitcoin นะครับ ก็ให้ใส่ 0.2 แบบนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊ก bitcoin ข้างล่างนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Submit ได้เลยครับ ก็จะมีหน้าชำระเงินปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วย QR code แล้วก็ address สำหรับส่ง Bitcoin เข้าไปนะครับ โดยจำนวนก็คือจำนวนตรงนี้นะครับ ถ้าให้เพื่อนใช้ Bitcoin นะครับ โดยส่งมาจาก Exchange นะครับ เช่นจาก Bitkub นะครับ อย่าลืมบวกเผื่อค่า Network Fee ด้วยนะครับ เพื่อให้ยอด Bitcoin ไปถึงปลายทางเท่านี้พอดีนะครับและถ้าให้เพื่อนส่ง Bitcoin เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดคลิกที่ปุ่มสีส้มนะครับ I have paid นะครับ ก็แปลว่าเราส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ และเดี๋ยวยอด Bitcoin ดังกล่าวเนี่ยก็จะเข้ามานะครับหลังการ confirm เรียบร้อยของ network นะครับ เอาละครับ ต่อไปผมก็จะมารีวิวขั้นตอนการถอนเพื่อให้เพื่อนรับชมกันนะครับสำหรับการถอนให้มาที่เมนูคำสั่ง withdraw นะครับพอเข้ามาแล้วนะครับที่เนี่ยการถอนสะดวกมากเลยนะครับ เราไม่ต้องกรอกจำนวนเองนะครับ เพราะว่าทางระบบเนี่ยเขาจะ auto กรอกจำนวนเงินทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมาให้ตรงช่อง withdraw amount เลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยจะมีเงินอยู่ทั้งหมด 79.6 ดอลลาร์เป็น perfect money นะครับ ตรงเนี้ยช่องจะกรอกให้เรียบร้อยเลย 79.6 นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องคีย์อะไรเลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็ให้เลือกช่องทางเป็น perfect money หรือ Payeer นะครับ ซึ่งใน perfect money Payeer เนี่ยเขาจะแยกช่องทางกันนะครับ ผมต้องการถอน perfect money นะครับจำนวนเนี้ยนะครับ 79.6 ก็ให้กดปุ่ม withdraw ตรงนี้ได้เลยครับ สุดยอดไปเลยนะครับ ในวินาทีที่ผมกดปุ่มถอนเงินนะครับ ผมได้รับอีเมลจาก Perfect Money นะครับ ส่งเข้ามาในทันทีนะครับ ว่าผมได้รับเงินเรียบร้อยแล้วครับ ในจำนวน 79.6 ดอลลาร์ จ่ายเข้ามาทันทีแบบความเร็วแสงนะครับ อันนี้ถือว่าเทพมากๆเลยนะครับ คราวนี้นะครับเขาก็จะให้เราเขียนรีวิวให้เขาด้วยนะครับ เวลาถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีช่องตรงนี้เรียบร้อยเลย เพื่อนๆก็จะกรอกอะไรลงไปก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์รีวิวให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็กดปุ่ม submit ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีตัวอักษรสีเขียวปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถือว่า Allbit Trade จ่ายผลตอบแทนได้ดีสุดยอดไปเลยนะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ใช้เงินทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้ ส่งเข้ามาเล่นกันนะครับ จะได้ไม่เครียดจนเกินไปนักนะครับ ก็มาสร้างผลตอบแทนได้อย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผม อย่าลืมกด Subscribe Channel Piggy Things ของหมูหมูของผมด้วยนะครับ ผมยังมี Piggy Things Telegram Channel แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ มาให้เพื่อนได้กดติดตามนะครับ ไปติดตามให้ครบทุกช่องทาง จะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีครับสำหรับวันนี้ผมขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ Allbit Trade นะครับ แล้วพบกันใหม่เมื่อมีอะไรอัปเดตครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ